ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมารีวิวเป็น Gearfried ในร่างของเอ่อ God Hand เหยี่ยวขาวหรือว่า Ascension นะครับ เป็นร่าง Ascension เรียกง่ายๆแล้วกันเนาะนี่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวร่าง Shiny ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นร่าง God Hand ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขวิธีการใช้งานของมันด้วย ก่อนที่จะเข้าไปดูรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการ Evo ก่อนเนาะ วิธีการ Evo นะครับ เราจะเป็นจะต้องได้เป็นเจ้าไข่นะครับ ไข่ King ตัวนี้นะครับ นี่ไข่ King ตัวนี้นะ นี่นะครับ Egg of the King นะครับ ตัวนี้เลย วิธีการได้นะครับ น่าจะได้จากการสุ่มตู้ สุ่มตู้ น่าจะสุ่มตู้เท่านั้นนะครับ หรือว่าเวลาเราได้สุ่มได้ Gearfried มันก็จะมีสุ่มได้เป็นหัวใจตัวนี้มาด้วยนั่นเองนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะอ่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่พี่ได้มาก็คือสุ่มได้จากตู้นั่นเองนะครับ เหมือนจะได้พร้อม Gearfried เลยนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาคอมเมนต์เพิ่มนะครับ ว่ามันได้จากไหนบ้างเนาะ บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้พร้อม Gearfried นะครับ แต่พี่ก็ได้พร้อม Gearfried นะ น่าจะจากที่ดูนะครับจะเป็น Gearfried ร่าง Shiny วิธีการ Evo Gearfried นะครับ ก็คือกดใช้หัวใจตัวนี้มานะครับ มันจะเข้ามาในโดเมนตัวนี้เนาะ เรียกเป็นโดเมนได้ไหม เรียกเป็น area แล้วกันนะครับ area ของเจ้า Gearfried นั่นเอง มันจะมี Gearfried นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาคุย ให้เราอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีหัวข้อที่ว่าเป็น Sacrifice กับ Ascent ตัวนี้นะครับ การ Ascent คือเลือกตัว Evo ก็คือเลือกเป็นเหยี่ยวขาวในการ Evo นั่นเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหยี่ยวขาวสิ เลือกเป็น Gearfried ในการ Evo นะครับ เปอร์เซ็นต์การ Evo จำเป็นต้องต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ วิธีการเพิ่มค่า Ascension ตัวนี้นะครับ นี่ Ascension ตัวนี้นะ มี สอง วิธีก็คือการใช้ unit ระดับ Mystic ในการ Sacrifice หรือว่าสังเวยนั่นเองนะครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้คือการย่อยตัวละครเนาะ ได้ตั้งแต่ Mystic จนถึงตัวลับเลย เปอร์เซ็นต์น่าจะเท่ากันหมดเลยนะครับ อันนี้จากที่เดาๆนะ แต่ไม่กล้าย่อยนะครับ อ่านี่เลย นี่นะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือการใช้นี่นะครับ Egg of Sacrifice นะครับ วิธีการหา Egg of Sacrifice มีทั้งหมดน่าจะ สาม วิธีนะครับ สาม วิธีเลยก็คือการลงอินด่านท้ายนะครับ in in story ด่านท้ายเนาะแบบนี้นะครับนี่ in story ด่านท้ายของด่านนี้ชึบด่าน Berserk เลยนะครับ in in ด่านท้ายอ่ะลงอินด่านท้ายเนี่ยจะมีโอกาสสุ่ม drop หัวใจเหมือนกันแต่น้อยมากๆนะครับ มันได้น้อยเนาะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการลงอินด่านท้ายเพื่อที่จะได้เป็น portal มาในการ Evo นั่นเองนะครับนี่เป็น portal แบบนี้นะครับ portal แบบนี้เลยเป็น Eclipse Eclipse Portal นะครับตัวนี้เลย เวลาเราลงเราจะได้เป็นหัวใจก็คือไอ้ Egg of Sacrifice เมื่อกี้นี้นะครับ มาทั้งหมด สองถึงสี่ อันจะสุ่ม drop นั่นเองเนาะแล้วก็มีตัวรับนะครับ ตัวรับจะเป็นเจ้าสกูนะครับ จะเป็น Skull Knight นะครับ ก็คืออัศวินโครงกระดูกนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการหา Egg of Sacrifice วิธีสุดท้ายคือการทำ quest รายวันนั่นเองนะครับ quest รายวันเนาะ เอ่อ quest รายวันเอ่อพี่ทำไปแล้วนะครับ ก็คือให้เรามารับที่ summon ตัวนี้นะครับนี่กดมาที่ summon นะครับ แล้วก็เดินมาทางซ้ายมือก็คือ quest ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ quest จากเจ้าไอ้แคสซี่ตัวนี้นั่นเองครับเรารับแล้วมันจะเป็น quest ให้เราไปฆ่ามอนด่านท้ายนะครับ เราจะได้เป็นไอ้หัวใจแบบเมื่อกี้นี้นะครับ หรือว่าไอ้ไข่ไข่สังเวยนะครับ ไข่เพื่อการสังเวยนะครับทั้งหมด เจ็ด อันเนาะเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวพี่เข้าไปฟาร์มเงินแล้วก็เดี๋ยวมาดูรีวิวเจ้า กีฟิตกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการใช้งานเนี่ยมันแตกต่างจากตัวปกติยังไงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราอยู่เป็นร่างสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น Ascension แล้วกันเนาะจะเป็น Ascension นั้นน่าจะง่ายกว่านะครับ เวลาวางมันจะเป็นตัวละครเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดพัน แต่จริงมันไม่ตีนะ มันให้เรา เอ่อสังเวยก่อนนะครับพี่จะได้เป็นการสังเวยแล้วกันเห็นไหม sacrifice แบบนี้ วิธีการสังเวยนะครับ จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบมีเป็นรูปแบบเดียวคือการวางตัวละครแบบนี้นะครับอ่ะวางไปปุ๊บแล้วก็ ให้มันกดกินไปอย่างนี้นะครับอ่ะตัวเนี้ยมันจะไม่กินตัวเดียวกันนะ มันจะไม่กินตัวเดียวกันนะครับจะเป็นจะเป็น จะเป็นจะต้องตัวอื่นด้วยนะครับ ต้องเป็นตัวอื่นเท่านั้นเนาะนี่แบบนี้เห็นไหม มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเมื่อกี้นี้เราน่าจะเห็นกันแล้วนะครับ มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบบเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเอาให้ดูอีกรอบนึง ปึ๊บ นี่นะครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับเมื่อกี้ mythic สองตัวจะได้ทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า อ่ามันน่าจะเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ หกเปอร์เซ็นต์ สิมันขึ้นทีละสามหรือเปล่า อ๋อขึ้นทีละหนึ่งเลยนะครับน่าจะหนึ่งตัวต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็แสดงว่าเราต้องสังเวย unit ถึงร้อยตัวเลยนะครับร้อยตัวเนาะนี่อ่ะนี่เลยเห็นไหม ร้อยตัวนะครับร้อยตัวในการจะทำเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเดี๋ยวพี่ขอย้าย position หน่อยตรงนี้มันมืดๆนะครับ อันนี้มาสักตรงนี้แล้วกันชึบ นี่นะครับ แบบนี้เห็นไหมวางปุ๊บมันยังไม่ตีนะแล้วก็ปรับตีอะไรไม่ได้ด้วยนะครับมันก็ไม่สามารถตีได้เดี๋ยวเราวางให้มันแบบ ครบร้อยไปเลยแล้วกันเนาะชึบชึบ อ่ะนี่นะครับ กดไปเลยเห็นไหมอ่ะนี่นะครับตัวละเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ใช่หรือเปล่า สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับชึบโอเคไม่ใช่ตัวละเปอร์เซ็นต์นะ เอ่อเปอร์เซ็นต์น่าจะขึ้นสุ่มหรือเปล่า <laughs> พี่ไม่แน่ใจเรื่องเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือให้เราเอา unit ของเราเนี่ยเป็น sacrifice ใส่มันนะครับ เดี๋ยวนะ ยี่สิบหกชึบ รออีกรอบหนึ่งนะครับขอลองหน่อย อาจจะเป็นตัวรับก็ได้ที่เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็ไม่ไม่ สองเปอร์เซ็นต์ อ๋อจากที่พี่ดูนะครับเหมือนจะต้องหลายๆตัว <laughs> หลายๆตัวก็จะขึ้นเป็น sacrifice เยอะนะครับขอมาขายฮุมละตัวนี้ก็ชึบ แล้วก็มาวางนะครับ ปึ๊บปึ๊บยิ่งสังเวยเยอะนะเปอร์เซ็นต์น่าจะยิ่งขึ้นเยอะนะครับตรงนี้ แล้วก็ไม่สามารถไปเอาเอา unit คนคนอื่นมาสังเวยนะแล้วก็ตัวที่ไม่สามารถขายได้จะไม่ถูกสังเวยนั่นเองนะครับปึ๊บอ่ะสี่สิบสามละโอเควางไปเรื่อยๆนะครับก็เงื่อนไขการใช้งานยากในระดับหนึ่งเลยนะครับจากที่ ดูดูนะครับนี่เลยชึบ นะฮะแปดละ เฮ้ยพี่วางผิด อ่ะโอเควันนี้เราน่าจะต้องขายวางวนอยู่อย่างนี้นะครับ ชึบอ่ะเจ็ดสิบสามแล้วนะครับตรงนี้ อ่ะนี่ชึบชึบแล้วก็เอ่อหนวดไม่ใช่หนวดขาวพี่จะเรียกหนวดขาวซะแล้วเจ้ากีฟีดนะครับจะมีทั้งหมดสองร่างเนาะจะเป็นร่าง God Hand นะครับกับร่างเหยี่ยวขาวเนาะมันจะสุ่มออกนะครับ เราจะสอนวิธีการดูว่าสุ่มออกเป็นตัวอะไรนะเมื่อกี้มันถึงร้อยแล้วมันจะเปลี่ยนร่างหรือเปล่า ตังหมดนะครับตังหมดพอดีเราสักครู่หนึ่ง น่าจะต้องทะลุร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าโอเคเปลี่ยนร่างแล้วนะครับนี่พอทะลุหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเปลี่ยนร่างแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งก็คือร่างที่เป็นร่างของ God Hand นั่นเองนะครับร่าง God Hand จะไม่สามารถอัปเกรดขั้นได้เนาะแล้วก็ ไม่ตีแอร์นะครับตีแอร์นะโอ้โห damage ใช้ได้เลยนะครับอันนี้เป็น damage ของกล้ามสามกับกล้ามหนึ่งก็คือกล้ามสี่นั่นเองนะครับนี่ บอกเลยว่าตัวละครโมเดลเท่มากนะครับนี่เป็นกีฟีดเท่ๆนะ ชึบโอเคโอเคก็มาต่อกันในร่างที่เป็นสีขาวนะครับเป็นร่างเหยี่ยวขาวเนาะวิธีการทำอีกร่างหนึ่งที่เป็นร่าง buff นะครับเป็นร่างเหยี่ยวขาวที่มันไว้ buff เนาะอันนี้นะครับก็คือเราจะเป็นจะต้องให้มันกินเป็นตัว buff damage นั่นเองนะครับนี่เลยแล้วก็วิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ได้เยอะเมื่อกี้ลืมบอกนะครับแล้วก็พี่เพิ่งรู้ด้วยก็คือให้เราทำการอัปเกรดขั้นตัวละครที่จะ sacrifice นั่นเองนะครับแล้วก็กด sacrifice ไปเลยเห็นไหม มันก็จะเพิ่มเต็มร้อยไปเลยนะครับเมื่อกี้นี้ทีเดียวได้เลยเนาะ เนี่ยก็จะเป็นร่างเหยี่ยวขาวแบบนี้นะครับจะ buff damage ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวทุกทุกตัวเลยนะครับทุกตัวใน map นะนะ อ่าเวลาเราวางตัวละครเพิ่มไปก็จะ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้นะครับ อ่า damage ก็จะคูณสองโอเคประมาณนี้อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็คือร่างเหยี่ยวขาวแบบนี้นั่นเอง บอกเลยว่าร่างนี้เท่นะครับเท่มาก แต่ก็มีดีแค่ buff นะครับไม่ไม่มีอย่างอื่นดีละโอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูร่างแดงนะครับร่างแดงเทคนิคการทำให้ตัวละคร damage มันเวอร์ๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะว่าทำยังไงครับ อ่ะก็เดี๋ยวลองชึบ ให้มันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดูครับในจากที่พี่ลองนะแต่ก็ยังไม่ได้ทดสอบด้วยตัวเองนะครับเป็นความคิดในหัวเฉยเนาะ ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบโอเคเจ็ดเจ็ดละ เอ่อเอาไปสักสองขั้น ชึบมาแปดห้าแล้วนะครับ ห้าแล้วจังหวะนี้ กลัวทะลุร้อยเหลือเกิน เก้าสองนะครับเดี๋ยวเราไปทีละเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เก้าสามเก้าสี่ เก้าหกอ่ะ ไปทีละเปอร์เซ็นต์ ชึบ ปึ๊บอ่ะเก้าแปด เฮ้ยเดี๋ยวพอแล้วนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็คือวางทุกตัวนะครับวางทุกตัวที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับบอกไว้ก่อน ชึบชึบชึบ อ่ะแบบนี้นะครับ ทุกตัวที่อัพขั้นได้เนาะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็อัพ damage ไปเลยนะครับนี่เลยอัพมันไปทุกตัวไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่มันเอ่ออัพตันเลยแล้วกัน โอเค ก็อัพได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็อัพไม่ตันเนาะ เดี๋ยวจะลองเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า damage จะได้เท่าไหร่เนาะ <laughs> อ่ะ ก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้บวก damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ ก็คือ damage ที่เราจะได้แบบเมื่อกี้นี้ ก็คือปกติเนี่ย ถ้าไม่มีหนวด เอ้ย ไม่มี ไม่มีหนวดขาวเลยวะ ไม่มีเหยี่ยวขาวนะครับ ตัวนี้นะ damage จะอยู่ที่ สองแสน นะครับ แต่ถ้ามี เจ้าเหยี่ยวขาวตัวนี้บวก damage อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะกลายเป็น สี่แสนนั่นเอง และนี่พี่ก็ลองทำการอัพขั้นตัวละครให้มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ใส่ใส่ตัวให้มันไปเพิ่มๆนะครับ ให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะเกินทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ได้ สามร้อยหกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ damage กลายเป็น เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ อย่าลืมว่าตัวละครมันวางได้ทั้งหมด สาม ตัวนั่นเอง เราจะสามารถทำตัวนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามากับเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเรามากับเพื่อนเราให้เพื่อนเล่นเป็นเหยี่ยวขาวหนึ่งตัวนะครับ แล้วเราใช้ตัวนี้สามตัวไปเลย แล้วก็ boost damage ไปเลยเนี่ยทะลุแน่นอนนะครับ ยังไงก็ตัวนี้ meta เนาะอย่างที่บอกนะครับอ่ะก็ความคิดที่พี่คิดไว้ก็น่าจะตันอยู่ที่ทั้งหมด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คิดไว้เฉยๆนะมันก็ตันแค่ สี่ร้อย นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะก็เวลาโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ เมื่อกี้ที่เห็นก็สามวิ เพราะว่าเหมือนจะมีกดพุชชี่ น่าจะกดพุชชี่นะเมื่อกี้นี้น่าจะนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะกดพุชชี่นี่พุชชี่ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับกีฟีตัวนี้เป็น meta แน่นอน แล้วก็กัดเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะรีบ อีโวมา แล้วก็เอามาให้ดู ให้ก็รอดูของคนอื่นได้เลย แล้วก็ที่บอกเลยนะครับว่าสองตัวละครนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆนั่นเองนะครับ เป็น meta แน่นอนเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมว่ากีฟีมันขายได้ด้วยนะ ย้ายตำแหน่งได้ โอเค สำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามด้วยก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ